พระติสสะพระติสสะเกี่ยวข้องเป็นพระญาติของพระพุทธเจ้าคือเป็นพระโอรสแห่งพระปิตุชาของพระาศาสดาจึงนับเนื่องเป็นเจ้าชายพระองค์หนึ่งแห่งสากยะวงศ์พระติสสะบวชเมื่อแก่แล้วปรากฏว่าเป็นคนมีลาบสาการะมากผู้หนึ่งชอบผมจีวรสีสวยรียดเรียบและนั่งวางภูมิอยู่ที่โรงฉันซึ่งมีเสนาสนะสงล้อมรอบหมายความว่าโรงฉันนั้นอยู่กลาง วันหนึ่งภิกษุอาคันตุกะหลายรูปมาเฝ้าพระาศาสดาผ่านมาเห็นพระติสะนั่งภูมิฐานอยู่เข้าใจว่าเป็นพระเถระจึงเข้าไปทำความเคารพถามโดยเอื้อเฟื้อในเรื่องการปรนิบัติเช่นท่านจะให้นวดเท้าไหมเป็นต้นพระติสะนั่งเฉยภิกษุรูปหนึ่งในจานวนนั้นถามขึ้นว่าท่านบวชได้กี่พรรษาแล้วยังไม่ได้พรรษาเลยท่านพระติสะตอบข้าพเจ้าบวชเมื่อแก่แล้ว พระรูปนั้นกล่าวว่าครัวตานี้ฝึกได้ยากไม่รู้จักประมาณตนเห็นพระเถระผู้ใหญ่มาทํานั่งเฉยไม่ได้กระทําสิ่งที่ควรเช่นสามีจีกร,รมมีคือการแสดงความเคารพอันควรแก่ฐานะเป็นตน้นเป็นผู้ไม่มีความละอายเลยพระติสะโดนเข้าแบบนี้ก็เกิดขัตยะมานะขึ้นอันหนึ่งยังถือตนด้วยว่าเป็นพระญาติของพระศาสดาจึงถามภิสุเหล่านั้นว่าท่านทั้งหลายมาหาใคร พวกขพเจ้ามาเฝ้าพระศาสดาพระทั้งหลายตอบท่านรู้ไหมว่าขพเจ้าคือใครพระติสถามอย่างไว้อำนาจข้าพเจ้าไม่ทราบพระทั้งหลายตอบเดี๋ยวท่านก็รู้พระติสสะว่ามาเถิดไปเฝ้าพระศาสดากันท่านทั้งหลายจะได้รู้ว่าข้าพเจ้าคือใครว่าแล้วพระติสาก็ลงจากศาลาไปเฝ้าพระศาสดาความน้อยใจเสียใจที่ถูกพระพวกนั้นตอกหน้าเอาทําให้พระติสาร้องไห้ เมื่อพระาศาสดาตรัสถามจึงทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบพ,พระาศาสดาตรัสตำหนิพระติสะนานาประการที่ไม่ได้กระทํากิจอันควรแก่อาคันตุกะเช่นไม่ได้ลุกขึ้นต้อนรับไม่ได้ถามถึงการรับบริการมิได้ถามถึงธรรมเนียมความต้องการน้ําดื่มไม่นําอาสนะมาให้ไม่ได้ถามโดยเอื้อถึงการนวดมือนวดเท้าเป็นตน้นแล่แล้วพระพุทธองค์รับสั่งให้พระติสะขอโทษพระอาคันตุกะเหล่านั้นเสีย แต่พระติสาะไม่ยอมทำอ้างว่าพระเหล่านั้นดาท่านก่อนพระพุทธองค์ตรัสว่าติสะโทษของเธอมีอยู่จงขอโทษพระเหล่านี้เสียถึงกระนั้นพระติสาะก็หายอมไม่พระทัะ้หมมทงหลายจึงทูลว่าพระติสาะหัวดือ้อว่ายากสอนอยากพระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพระติสาะจะเป็นผู้ว่ายากสอนอยากแต่ในบัดนี้ก็หาไม่ แม้ในชาติก่อนก็เคยเป็นผู้ว่าอยากสอนอยากมาแ้วเหมือนกันเมื่อพิกูุนทั้งหลายทูลขอร้องให้เล่าเรื่องในอดีตพระศา,าสดาจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่าในอดีตการมีดาบทรูปหนึ่งชื่อเทวละอยู่ในเขตหิมมวันตับประเทศ8เดือนแล้วเข้ามาสู่เมืองพระณศีต้องการพักอยู่ศักิ์สี่เดือนเพื่อได้ลิมรสเปรี้ยวและเค็มบ้างมาขอพักอาศัยอยู่ณนะโรงทำหม้อของช่างหม้อคนหนึ่ง ในเย็นวันเดียวกันนั้นมีดาบทอีกรูปหนึ่งชื่อนารทะมาจากหิมวันตประเทศเหมือนกันและมาขอพักที่โรงทำหม้อของช่างหม้อคนเดียวกันท่านผู้มีอายุนารทะกล่าวทำไมเป็นการหนักใจข้าพเจ้าขอพักในโรงทำหม้อของท่านสักคืนหนึ่งเถิดช่างหมอ้อต้องการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบจึงกล่าวว่าท่านผู้จเจริญในโรงทำหม้อของข้าพเจ้า มีดาบท,ท่านหนึ่งมาพักอยู่แล้วก่อนหน้าท,ท่านเพียงเล็กน้อยหากท่านตกลงกับดาบทั้นได้ก็เชิญท่านตามสบายเถิดน,นารทะจึงทำความตกลงกับเทวละเทวละยินยอมบอกว่าท่านเลือกนอนเอาได้ตามปรารถนาเมื่อถึงเวลานอนนารทะได้กำหนดเวลาว,ว่าเทวละนอนตรงนั้นตรงนั้นเพื่อตนออกไปธุระเวลากลางคืนจะได้ไม่กระทบกระทั่งกันแต่พอเวลานอนจริง เทวละกลับไปนอนขวางประตูเสียตอนดึกนาราธาออกไปจึงเหยียบเอาชดาเข้าใครเทวละถามผมเองนาราทะทำไมาเหยียบชดาเราผมไม่ได้แกล้งครับท่านอาจารย์เมื่อตอนหัวค่ำท่านนอนตรงโน,น้นท่านมานอนขวางประตูเมื่อไหร่ผมไม่เห็นขอโทษด้วยว่าแล้วนาราธาก็ออกไปส่วนเทวละคิดว่าขากลับเข้ามานาราธอาจเหยียบชดาเอาอีก จึงนอนกลับศีรษะไปอีกทางหนึ่งพอนารทากลับเข้ามาคราวนี้เหยียบเอาก้านคอทเทวระโกรธมากแม้นารทาพยายามขอโทษเท่าไรก็ไม่ยอมกล่าวคำสาบว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาให้ศีรษะของนารทะแตกเป็นเจ็ดเสียงฝ่ายนารทะก็กล่าวบ้างว่าใครมีความผิดขอให้ศีรษะของผู้นั้นแตกเป็นเจ็ดเสียงก็นารทะนั้นเป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอนุภาพมาก ระลึกชาติและเหตุการณ์ได้ถึง80กับคือในอดีต40กับในอนาคต40กับจึงลองใคร่ครวญดูว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาศีรษะของใครจักแตกได้รู้ว่าศีษะของเทวละจักแตกเกิดจิตเมตตาจึงใช้อานุภาพของตนห้ามพระอาทิตย์ไม่ให้ขึ้นเมื่อพระอาทิตย์ไม่ขึ้นกลางคืนนานเกินไปประชาชนก็เดือดร้อนจึงพากันไปเฝ้าพระราชา ขอให้ทําให้พระอาทิตย์ขึ้นพระราชาทรงสํารวจพระจริยานุวัรทั้งปวงของพระองค์ก็ <_ d ata> ไม่ทรงเห็นข้อบกพร่องอันใดอันใดทรงเฉลียวพระทัยถึงการวิวาทของพวกนักพรตว่าอาจมีในนครของพระองค์จึงตรัสถามประชาชนทรงทราบว่าเมื่อวานนี้มีนักพรตประเภทดาบทสองท่านมาพักที่บ้านช่างมอใกล้เมืองพระราชาทรงแน่พระทัยว่า การที่พระอาทิตย์ไม่ขึ้นครั้งนี้คงเนื่องมาจากการทะเลาะของดาบท,ทั้งสองเป็นแน่นอนจึงเสด็จไปพร้อมด้วยขราชบริพานและประชาชนเป็นอันมากได้ทรงทราบเรื่องทั้งปวงจากเทวราดาบทตรัสถามว่าทำอย่างไรเทวราจึงจะพ้นอันตรายนาราธาดาบทถวายพระพรว่าต้องให้เทวราขอโทษท่านเมื่อท่านคลายดิษพระอาทิตย์ขึ้นมาเทวราก็าจะปลอดภยัย พระราชาทรงขอร้องให้เทวระดาบทขอโทษแต่เทวระไม่ยอมพระราชาจึงรับสั่งให้จับเทวระดาบทแล้วให้หมอบลงแทบเท้าของนารทะนารทะทูลว่าการขอโทษดังนี้เทวระไม่ได้ทําด้วยความเต็มใจหาพ้นโทษไม่เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาศีรษะจะต้องแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงนารทะจึงออกบายให้นําเทวระลงไปแช่ในสระน้ําให้เอาดินเหนียวพอกศีรษะไว้พอท่านคลายดิษ ให้เทวละดำไปผุดที่อื่นเสียเทวละดาบทได้ทำดังนั้นนารทะคลายดิษพระอาทิตย์ขึ้นมาเทวละดำน้ำลงไปผุดในที่อีกแห่งหนึ่งส่วนดินเหนียวได้แตกเป็นเจ็ดเสี่ยงพระาศาสดาตรัสประชุมชาดกว่าพระราชาในการนั้นคือพระอานน์เทวละดาบทเป็นพระทิศหัวฤื้อ <c oughs> ส่วนนารธาดาบทคือพระองค์เอง แลแล้วได้ตรัสกับพระติสะว่าดูก่อนทิสะเมื่อภิกษุคิดอยู่ว่าผู้โน้นฆ่าเราประหารเราชนะเราลักสิ่งของของเราเวรของผู้นั้นย่อมไม่ระงับลงได้ส่วนผู้ใดไม่คิดดังนั้นเวนของเขาย่อมระงับ